รถมาเรื่อยๆ
ไม่เขาเข้าไปประตูนู้นน่ะนี่ ดูแม่มันอ่ะดูตาแม่มันอ่ะ
ใช่
เห็นไหมแม่
ใหญ่โลกมานี่แหละ อยู่คนละข้างเลย มันก็หลายเรื่องเหมือนกันเนี่ย
เกี่ยวมา แข็งแรงดี
เพิ่งออกเมื่อวานเลยใช่ไหมครับ
ออกตะวัน
พันอะไรเนี่ย มัน
มันบะมันแดง
ไม่ต้องมามีสมังผมว่า
ไก่
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวมันก็มานี่
อะไรไม่ใช่ มันแข่งเหรอพี่
แข่งแล้วมันต้องเป็นเขา
ฮะ มันกินใช่ไหม ลูกมันไม่กินมันกินแต่แม่
อ๋อมันเป็นเขาอะเนาะ ธรรมดามันต้องออกข้าง
กล้องเหรอลูก ครับบอกเขาเล่นกล้องหน่อยเอาเลยเหมือนกันอ่ะ
เดี๋ยวพาไปจับนมสาว
แน่
เพชรลุกดิลูก
ลุก อย่างนี้ละไหมลุก
นั่น มีทองอยู่ไหนก่อน
เดี๋ยวนะ ยังไม่รู้เลย
มีทุกตัวอย่างนี้นะทอง
ลุกลุก ไหน ลุกลุก
เอาจับตรงนี้นะ
มีไม้ยาทั้งไหนทั้งไหนนนไทย
นี่
คนนี่บอก
นู่นนี่ไหม
เด็กน้อยตื่นมาง่วงนอน
จะนอน คนจริงเลย
กินอิ่มไง
เดินอะไรทำมานี่หน่อยเจียวนี่หน่อยเฮ้ย ลุกดิ
ตามันสวยมาก
ก็มีอ่ะ โอ้โหเอามันห่วงได้มันฟุดฟัดฟุดฟัดแล้วห่วงมันห่วงแล้ว
ไม่รู้ผมก็ไม่เคยเห็นไง
ไม่แน่ใจ
ผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละจากเลี้ยงวัวมา
โอเคครับวัวที่เราคลอดมาวานเป็นวัวพันธุ์อะไรครับผม
บามันแดงครับ
เราทราบข่าวว่า แม่ของวัวเนี่ยคือตกลูกเมื่อวานนี้ครับมันมีลักษณะอย่างครับวัวที่เกิดมาครับ
มันก็ผิดปกติครับ
ครับ
มีตาเป็นตาเพชร
ไป
มีเขา ขึ้นข้างหน้าผาก
อืม แล้วตั้งแต่ที่เราเลี้ยงวัวมาเคยเจอไหมครับว่ามีลักษณะแบบนี้ครับวัว
ไม่เคยเลย
อืม
ครั้งแรกในชีวิต
ปกติเราเลี้ยงวัวกี่สายพันธุ์ครับ
ก็ส่วนมากจะเป็นลูกผสมบามัน
อ๋อ แล้วแม่วัวตัวเนี้ยคลอดลูกอันนี้เป็นตัวแรกเลยใช่ไหมครับได้เขา
ครับตัวแรก
อืม เป็นท้องสาวเลย
ครับท้องสาว
เราตั้งชื่อว่าอะไรครับตัวนี้
น้องน้ำเพชรครับ
น้องน้ำเพชรเพราะอะไรถึงตั้งชื่อน้องเพชรครับ
ชอบ
ชอบอืม คือลักษณะแปลกคือเขามีออกลงหน้าผากเลย
ครับ
อืมตาเป็นเพชร
มีตาเป็นเพชร
ถ้ามีคนมาขอซื้อจะขายไหมครับ
ยังครับ
ยางไว้ก่อน แต่วัวที่เกิดมาเป็นเพศอะไรครับ
เพชรเมียครับ
แข็งแรงไหมเอ่ย
แข็งแรงดีครับ
อืม